ครับ ครับก็ระบบ Smart Logistics นะครับ การทำงานก็คือเราจะเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบที่จัดการคลังสินค้าหรือว่า WMS เข้ากับระบบ AS/RS ให้สามารถผสมผสานข้อมูลถึงกันอย่าง ลงตัวนะครับ ซึ่งตัวระบบที่จะจัดการข้อมูลของ WMS นะครับ เราก็ใช้ตัว ERP บวกกับตัว WMS Module นะครับ ในการทำงานก็คือถ้าเกิดเป็นการรับเข้านะครับ อาจจะอ้างอิงมาจาก Purchase Order นะครับคำสั่งซื้อ ซึ่งตัว Purchase Order เนี่ยนะครับ เราก็ใส่ข้อมูล ของ vendor นะครับ ข้อมูลของสินค้าที่เราจะซื้อจัดหามานะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เรา confirm เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็จะถูกส่งเข้าไปที่ระบบ AS/RS ซึ่งจะมีตัวเชื่อมโยงตัวกลางนะครับ ที่จะคอย จัดการการเชื่อมโยงข้อมูล แล้วก็ส่งไปให้ PLC เพื่อให้ PLC เนี่ยไปสั่งการให้กับตัว ระบบ จัดเก็บสินค้านะครับ ตาม shelf ให้มันถูกต้องตามตำแหน่งนะครับ ส่วนการเบิกจ่ายนะก็ทำนองเดียวกันนะการเบิกจ่ายเราก็สามารถที่จะอ้างอิงมาจาก sales order นะครับ ซึ่ง sales order ตัวเนี้ยเราขายสินค้าอะไรให้กับใครไปนะเราก็มีระบบ ERP เป็นคนจัดการ นะแล้วก็สั่งข้อมูลนะส่งข้อมูลมาให้ ส่วนที่เป็น WMS เพื่อจะให้ WMS เนี่ยส่งข้อมูลไปให้ตัวที่เป็นระบบ Automation AS/RS เพื่อจะ เบิกจ่ายสินค้าตามใบสั่งซื้อสั่งขายนะครับ แล้วก็ระบบก็จะเบิกสินค้านะไปหยิบสินค้าตาม shelf เนี่ยนะครับออกมาเพื่อจะมาบรรจุลงกล่อง แล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าต่อไปครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของฝั่งที่เป็น Purchase นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง Purchase Order นะครับ แล้วก็บอกว่า Vendor ที่มาส่งของให้เราครับ เราซื้อมาจาก Vendor เจ้าไหนนะครับ ซื้อ Product อะไรมานะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ข้อมูลพวกนี้เราต้องทำการ config ไว้ก่อนล่วงหน้านะ เราถึงจะสามารถ list ขึ้นมาได้ อย่างเช่นตัว Product หรือว่าตัวข้อมูลของตัว Vendor เองก็ตามนะครับ อันนี้ก็เราก็ add product เข้าไปนะครับ แล้วก็จำนวนนะ quantity ว่าเราจะสั่งซื้อเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ save นะครับ แล้วก็ยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ ตัวคำสั่งซื้อตัวนี้ก็จะถูกส่งไปให้กับระบบ WMS เพื่อจะจัดการ รับสินค้าเข้าคลังนะฮะเพื่อจะให้ตัว AS/RS ไปจัดเก็บในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรามาสู่ฝั่งที่เป็นการจัดเก็บนะครับ ก็สามารถ validate นะครับ validate แล้วก็ส่งข้อมูลไปให้ระบบ Automation ซึ่ง Automation ก็จะไปจัดเก็บนะครับ ตามตำแหน่งที่ระบุนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็นฝั่งขายนะครับ Sale Order นะครับทำนองเดียวกันครับ ตัว Sale Order เราก็สามารถที่จะ เปิดคำสั่งขายนะครับ ก็คือ create คำสั่งขาย ขายลูกค้ารายไหนนะครับ ขาย Product อะไรนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะ เสร็จแล้วเราก็ confirm คำสั่งขายนะครับ confirm sale order นะครับ หลังจากที่เรา confirm sale order ไปนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะถูกส่งไปที่ระบบจัดการ คลังสินค้านะครับ เพื่อจะ บอกว่าตอนนี้เราขายอะไรไป แล้วก็ระบบจะส่งข้อมูลไปให้ตัว picking นะตัวหยิบชิ้นงานเพื่อหยิบสินค้าเพื่อจะส่งมอบอีกทีหนึ่งนะครับ โดยข้อมูลที่ส่งไปนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าเมื่อกี้ ข้อมูลเกี่ยวกับ Product นะครับ แล้วก็สามารถส่งไปที่ตัวระบบตัวกลางนะที่เป็นตัวเชื่อมโยงอยู่ นะครับ เป็นตัวเชื่อมโยงก็จะมีตัวกลางที่รับข้อมูลจาก WMS ส่งให้กับระบบ Automation หลังจากที่เรา confirm นะครับ ตรงนี้ระบบ Automation ก็จะ run ไปหยิบชิ้นงานนะฮะส่งมอบตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ สาธิตการนำสินค้าไปจัดเก็บใน ตัวคลังสินค้านะครับ โอเค หลังจากที่นำสินค้าเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวระบบก็จะไปคัดเลือกว่าเป็นสินค้าตัวไหนนะครับ ก็จะ หยิบไปจัดเก็บให้ถูกตำแหน่ง ส่งมอบ เดี๋ยวกระบวนการต่อไปก็จะเป็นการส่งมอบสินค้านะครับ ตามออเดอร์ที่เราได้ confirm มาจาก ERP แล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะเริ่มทำการ confirm ที่หน้าเครื่องนะครับ ระบบก็จะไปหยิบชิ้นงานตามออเดอร์ที่รับมาจาก ERP นะครับ ตอนนี้เราจะสั่งนะครับชิ้นงาน อย่างละ 1 ชิ้นนะครับ สีแดง 1 ชิ้น สีน้ำเงิน 1 ชิ้น สีเขียว 1 ชิ้น เหลือง 1 ชิ้น นะครับ เป็น HCC เนาะก็เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
ครบแล้วครับ